สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับบิวนะครับผมจากเพจ Metafxclub วันนี้ก็จะมาพูดถึง part ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือการเลือก EA แล้วนำ EA จาก Botflix ไปใช้งานอย่างไร นะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยสำหรับแพ็กเกจ Starter ที่ทุกคนสมัครกันนะครับผมก็จะได้เอ่อสล็อตนะครับผมเลขพอร์ตเนี่ยเอ่อหนึ่งสล็อตนะครับผมแล้วก็โหลด EA ไปใช้ได้ หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่า EA ของทางเราเป็นบุฟเฟ่เอ่อเลือกตัวไหนก็ได้แต่เลือกได้แค่ หนึ่ง ตัว แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับสมัครเพิ่มเติมเป็นแพ็กเทรดเดอร์ก็จะเลือกได้ สาม ตัวนั่นเองนะครับผมซึ่งจะมาเปลี่ยนได้อีกทีนะครับจะเปลี่ยน EA ได้อีกทีตอนจ่ายตังค์ใหม่นะครับผมก็คือช่วงปลายเดือนนั่นเองก็คือต้อง run ไปครบก่อนแล้วค่อยจะเปลี่ยนโอเคไหมครับโอเค อย่างแรกครับวิธีที่จะใช้งาน EA ของเราเนี่ยมีขั้นตอนไม่ซับซ้อนเลยครับหนึ่งคือเราต้องไปหา EA ก่อนครับ อ่านะครับผมนี่คือหน้านะครับ กดมาที่หน้า robot ตรงนี้ครับอ่านะเมื่อกี้ใครอยู่หน้า Account Detail อยู่นะครับ ก็ให้กดมาหน้า robot ได้เลยครับ โอเค เมื่อทุกคนกดมาหน้า robot เรียบร้อยนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเจอกับ Smart Filter นะครับซึ่งตัว Smart Filter เนี่ยสามารถเลือกได้เลยจะเอา EA แนวไหน จะให้ Account เนี่ย Real Account เนี่ย run มาเกินกี่เดือนนะครับผมอ่าตัว Deposit กำไรนะครับผมโดยประมาณจากผล Backtest นะแบบกำไรโดยประมาณจากผล Backtest เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับดอดาวประมาณเท่าไหร่นะครับผมอ่าสามารถใช้แล้วก็ search ได้เลยโอเคไหมครับ ก็มี EA ให้เลือกมากมายนะครับผมอย่างของผมนะครับผมก็จะชอบเปิดมาหน้าแบบหน้า สาม นะครับผมอ่าซึ่งเป็น EA นะครับผมตัวที่อยู่มาอย่างยาวนานอย่างเช่น ศูนย์ สอง เจ็ด X Tech Martingale ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปผมชอบตัวนี้มากๆเลยครับ ก็มาดูนะครับข้อมูลนะครับผมรูปภาพผล backtest นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดตัว backtest นะครับหรือว่าดาวน์โหลด report ลงไปอ่านกันได้นะครับผมข้างล่างก็จะมีข้อมูลเชิงลึกต่างๆ มากมายนะครับผมแล้วก็อันนี้ฟีเจอร์สำคัญของทางเราเลยนะครับผมว่าเออ EA เนี่ยมันเปิดช่วงไหนนะครับผมอ่าแบบนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย EA มันเปิดช่วงไหนบ้างอะไรยังไงตอนนี้มีออเดอร์อยู่ไหมอ่านะครับตรงนี้นะครับซึ่งเราก็ดึงมาจากพอร์ตจริงนะครับผมจาก My Facebook กันเลยโอเคไหมครับหากได้ EA ที่ชอบแล้วนะครับผมให้กด Favorite ตรงนี้ไว้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ วิธีที่จะ run EA จาก Botflix นะครับ ต้องกด Favorite EA ที่ชอบก่อนนะครับ กดกี่ตัวก็ได้ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกด Favorite EA ที่ชอบเสร็จครับ ให้มาที่ Account Detail นะครับผมอ่า Account Detail ของเราเนี่ย แล้วก็กดนะครับผมมุมซ้ายมือนะครับผมมีคำว่า Management อยู่นะ Management เนี่ยนะครับผมจะเป็นการที่เราเนี่ยเพิ่มพอร์ต เพิ่มเลขพอร์ตของเราไปก็ต้องบอกก่อนนะครับ EA ของทาง Botflix เนี่ยที่ให้ดาวน์โหลดไปใช้เนี่ยมีการล็อกรหัสนะครับ แต่ว่าเป็นการล็อกรหัสนะครับผมที่ค่อนข้างจะซับซ้อน แต่ว่าไม่ยากครับ อย่างแรกเลยครับ ทุกคนจะเห็นนะครับผมว่าในตัวของ Account นะครับผมของ Botflix เนี่ยทุกคนจะมีสล็อตตรงนี้ครับอ่าเห็นไหมสล็อตตรงนี้ ซึ่งนะครับผมเราอยู่ Starter Pack เนาะ Starter Pack เนี่ยมันจะมีสล็อตให้แค่หนึ่ง หนึ่งพอร์ตเท่านั้นครับ แล้วก็กดอย่างแรกเลยครับ กด add อ่า account ตรงนี้เข้าไป กด add account ครับ Add Account เนี่ยเราก็เลือกครับว่าจะเป็นบัญชี เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ เลือกได้เลยครับ เอ็ม ที โฟร์ Account Name นะครับ อาจจะเป็นชื่อของเราเนาะ อ่า ตรงนี้จริงๆอะครับผมเหตุผลที่ให้ใส่เนี่ยเพราะว่ามันจะมีระบบเอ่อฝาก run ด้วยนะครับผมมันจะมีระบบฝาก run ด้วยแบบฟรี วี พี เอส เอ่อทุกคนไม่ต้องมีเซิร์ฟเองนะครับ เรามีบริการ run ให้นะครับ ผมก็อาจจะต้องใส่นะครับตัว ไอ ดี Password แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่จะโหลดไป run เอง ซึ่ง Pack Starter กับ Pack Trader ธรรมดานะครับผมเราจะไม่มีบริการฟรี วี พี เอส นะครับ จะมีบริการ วี พี เอส ตั้งแต่ Pack Investor ขึ้นไป โอเคไหมครับอ่าประมาณนี้ นะครับ Pack Investor ขึ้นไปถึงจะมีฟรี วี พี เอส นะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็กรอกเลข เอ็ม ที โฟร์ ได้เลยครับ อย่างของผมเนี่ย สามศูนย์สามสี่หกสองสอง นะครับ ผมก็กรอกไป หกสามศูนย์ ไม่ต้องกรอก password ก็ได้นะครับ ไม่ต้องกรอก password กับเซิร์ฟเวอร์นะครับผม โอเคไหมกดไปเลย อ่ายืนยันครับ ดำเนินการเรียบร้อยครับ มันก็จะมีพอร์ตตรงนี้ขึ้นมาให้ทุกคนเห็นไหมเออพอร์ตน่ารักน่ารักตรงนี้ขึ้นมาให้ทุกคนเห็นไหมครับ ซึ่งพอร์ตนี้ก็สามารถนะครับในอนาคตก็ลบได้นะครับ แต่ว่าก็เอ่อเดือนละครั้งนะครับ ถึงจะลบได้เนาะตอนเปลี่ยนพอร์ต โอเค หลังจากนั้นครับมาดูวิธีการในการ add EA นะครับดาวน์โหลด EA มาใช้กันดีกว่าครับ หลังจากที่เรา add นะครับตัว Account ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมีนะครับตัวสล็อตนะครับผมของพอร์ตขึ้นมาให้หนึ่งสล็อตอ่าเห็นตรงนี้ไหมครับสล็อตของพอร์ตเนี่ยแถวยาวขึ้นมาเนาะเราก็กดไปที่ Account ครับอ่าเราเลือก Account นี้มา run นะครับ เราเลือกคู่เงินไหนก็ได้นะครับผมอ่าคู่เงินสมมติว่าเราจะไป run คู่นี้นะครับ แล้วก็เราเลือกนะครับ ผมตัวของ all favorite to นะครับตรงนี้มันก็จะกรองมาจากตัวที่เรา favorite ไปแล้วครับ ถ้ายังไม่ fav ตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ตรงลิงก์นะครับผมอันนี้กดอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าในแพ็คเล็กเราเอาไป run เองอยู่แล้วนะครับนี่ก็กดดาวน์โหลดนะครับ เรียบร้อยครับ กด success ได้เลยนะครับผม อันนี้นะครับผมอ่าเห็นไหมครับผมสัญลักษณ์พอร์ตเราก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแล้วนะครับนี่ อ่าแล้วก็ status ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ คือพอร์ตเราสามารถ run ได้เลยนะครับผมวิธีการ run ของแพลตฟอร์ม Botflix นะครับผมก็คือการที่เรานะครับผมมากดดาวน์โหลดตรงนี้อ่าเห็นไหมครับ กดดาวน์โหลด EA ตรงนี้ไปครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหม Xtech มาในกิว EA มาแล้วนะครับ EA มาแล้วอ่านะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเอ่อปลายปลายเดือนนะครับผมเรารู้สึกไม่ชอบ EA ตัวนี้นะครับเราก็สามารถมากด stop ตรงนี้ได้อ่านะครับผมกด stop ตรงนี้ได้โอเคไหมครับ ถ้าเกิดในอนาคตไม่ชอบนะ แล้วเดี๋ยว EA นะครับผมมันจะมีกระบวนการการเด้งออกจากพอร์ตของเราเองนะครับ แต่ประเด็นก็คือผมขอเตือนนะครับ ถ้าจะเปลี่ยน EA อ่าเราไม่มีการรับผิดชอบนะครับผมความเสียหายใดๆ ดังนั้นรอ EA มันปิดออเดอร์ให้หมดก่อนนะครับ หรือเราเคลียร์ออเดอร์ให้เรียบร้อยก่อนค่อยปิด EA นะครับผมแล้วค่อยเปลี่ยนตัวจะปลอดภัยที่สุดโอเคไหมครับ หลังจากดาวน์โหลด EA มาแล้วนะครับ ผมก็ให้เราเอ่อ extract ไฟล์ลงมานะครับผมอ่าไว้ที่ไหนก็ได้ครับสักหนึ่งโฟลเดอร์นะครับผม โอเคไหมอย่างผมเนี่ยมาแล้วมันก็จะมี เอ็ม ดี ศูนย์ สอง เจ็ด extract martingale มาแล้วนะครับ เราอ่ะสามารถ cut copy นะครับผมเอาไปรันในพอร์ตเราได้เลยนะครับผม วิธีการใช้งาน EA นะครับ ก็จะเหมือน EA ทั่วๆไปนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เราอยู่บนเซิร์ฟเวอร์นะครับอ่าต้องบอกก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่มีเซิร์ฟเวอร์ วี พี เอส ไว้รัน EA ต้องไปเช่าก่อนนะครับผมเพราะว่า EA ของทีมงานเรานะครับ หรือ EA ของ Botflix เนี่ยก็เหมือน EA ของหลาย ๆ เจ้านะครับ ต้องมีตัวกลางเป็นเซิร์ฟเวอร์คอยรันนะครับ ไม่แนะนำให้รันบนคอมนะ จะเปลืองค่าไฟ โอเคไหมครับ สมมติว่าเราเช่าเซิร์ฟเวอร์ วี พี เอส ไว้รันเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มากดที่ไฟล์ นะครับผม Open Data Folder นะครับผม เอ็ม คิว แอล โฟร์ แล้วก็ Expert เพื่อติดตั้ง EA ได้เลยครับ อ่า แบบนี้ครับ ตั้ง EA เนาะโอเค โอเค ทีนี้มีข้อควรระวังที่จำเป็นนะครับ ตัวของ EA จากแพลตฟอร์ม Botflix เนี่ย เรามีการดึงข้อมูลจากบนเว็บไซต์เราลงมานะครับ พวกเรื่องการล็อกรหัสนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอา EA ไปลงเฉยๆเนี่ย นะครับ มันจะขึ้น error นะครับ ผมว่า cannot connect to Botflix server นะครับ คือมันไม่สามารถ connect กับ Botflix server ได้ วิธีการนะครับผมต้องกด อ่า อย่าลืมกด auto trade นี้นะ กด to นะครับผม อ่า ไปที่นะครับ option แล้วก็ไปที่ expert advisor อ่า แบบนี้ครับผม ก็คือกด to นะครับ มาที่ option ตรงนี้นะ หรือกด control O ก็ได้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับให้ทุกคนเลือกแท็บนะครับผม มาที่คำนี้ครับคำว่า expert advisor อ่าพอมาที่ expert advisor เสร็จเรียบร้อยนะครับผมให้มาที่ตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับผม อ่ากด allow นะครับผม web request ตรงนี้นะครับผม อ่าเห็นไหม กด allow web request ให้เรียบร้อยนะครับพอกด allow web request ก็อย่าลืมใส่เว็บไซต์ข้างล่างของเราด้วยนะครับ เว็บไซต์ของเราก็ใส่จากตัว Botflix ได้เลยนะครับผม อ่าอย่างนี้นะครับ เราก็ เปิดนะครับผม Botflix ขึ้นมา อ่าหน้าแรกของเราเนี่ยครับผม ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับผมจะใช้ ยู อาร์ แอล นี้ได้เลยครับ นี่ครับ ยู อาร์ แอล ตามนี้ อ่านะครับ เอช ที ที พี เอส นะครับผมจุดๆทับๆนะครับ อาจจะดูยากนะครับผมดังนั้นอ่าให้ copy ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์เราหน้าแรกมาได้เลยครับนี่ อ่าเนี่ยครับมาที่หน้าแรกของ Botflix นะครับ มาที่หน้าแรกของ Botflix แล้วก็ดับเบิลคลิกสองครั้งนะครับผมอ่า copy ตัว ยู อาร์ แอล เว็บตรงนี้นะครับผม มาใส่ลงในตรงนี้ได้เลยครับ อ่านี่นะครับ ใครมองไม่เห็นนะครับ ผมเปิดรูปใหญ่ๆนะครับ ต้องใส่ตัวนี้เข้าไปใน allow web request นะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้ แต่ถ้าใส่ไปครั้งเดียวนะครับ พอร์ตนี้ใส่ไปแล้วนะครับ ผมมันก็จะไม่ต้องใส่อีกแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าในพอร์ตเนี้ย run EA Botflix ก็อย่าลืมนะครับ allow web request นะครับ ผมตัว Botflix ให้เรียบร้อยแล้วก็กดโอเคครับ อ่าโอเคไหม EA มันก็จะเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ แล้วก็เอา ศูนย์ สอง เจ็ด Xtech Martingale มาลงได้เลยครับ พอมาลงเสร็จแล้วก็จะใช้งานได้ตามปกตินะครับผมอ่าข้างในก็สามารถ setting อะไรก็ได้นะครับ สามารถนำไป backtest ได้ด้วยนะครับ เพื่อทดสอบผลตั้งค่าพื้นฐานนะครับผมอ่าเป็นค่าโรงงานแล้วไม่ต้องเซตเพิ่มนะครับผม แล้วก็อ่านี่คือพื้นฐาน EA นะ อย่าลืมกด allow live trading นะครับผมอ่าโอเคไหม ประมาณนี้นะครับผมอ่านี่ก็คือวิธีการนะครับผมนำ robot ลงใน เอ็ม ที โฟร์ จากเว็บ Botflix นั่นเอง คือจริงๆครับมันก็คือการดาวน์โหลด EA เนี่ยมาใช้งานปกตินั่นแหละ แต่ว่าจะต้องไปเพิ่มนะครับผมตัว ยู อาร์ แอล เว็บเนี่ยใน Tool อ่าเห็นจำได้ไหมครับ ใน Tool กด Tool ทางซ้ายบนนะครับ กด Option นะครับผม แล้วก็กดตัวนี้ครับ Expert Advisor นะครับผม อ่าแบบนี้ Expert Advisor นะครับผม แล้วก็มาที่อ่า Allow Web Request ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่คือคือวิธีการใช้งานตัว Botflix ทั้งหมดนะครับผมอ่าตรงนี้โอเคไหมครับ ประมาณนี้ครับทุกๆคนสำหรับ part นี้นะครับผมก็น่าจะไขข้อข้องใจหลายท่านนะครับผมที่ลองใช้ Botflix แล้วนะครับ อาจจะลืม add ยู อาร์ แอล เว็บนะครับ ลืมกด allow web request นะครับผมก็เลย connect to server ไม่ได้โอเคไหมครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ part ต่างๆของ Botflix นะครับผมอ่าก็สามารถติดตามนะครับผมตัววิธีการสอนได้นะครับผมหรืออยากทราบอะไรนะครับผมก็ add ไลน์แอดของทีม Metafxclub ห้าสิบหก มาได้เลยนะครับ คือกด at MetaFxClub ใน ไลน์ นะครับ แล้วก็มาสอบถามกันได้ โอเคไหมครับสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ